สวัสดีทุกคนนะฮะโห วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปิด UA Summon เป็น Ultimate Summon นะครับที่ผมได้ฟรีมาจากอีเวนท์ที่แล้วนี่นะครับมีอยู่1ใบ โอเคหลายคนบ่นกันจังเลยว่าทำไมเราได้แต่ R แก๊สแรอย่างเดียวนะครับทั้งที่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย HR Experience Rate บวก 33% ทีเดียวนะครับ คือเราจะมีโอกาสเปิดAR ได้ 33% แต่ว่าจะทำให้มันง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เราจะไปหาสถานที่เปิดกันนะครับ ไปเลย นี่ต้องเข้ามาในตัวบ้านก่อน เพราะว่าข้างนอกแดดแล้ว
3,000ก็พอ
แล้วเรามาเจอ
3,000
ไอ้นี่นะครับ
ถ้าแก้ไม่ได้
ห้องที่ผมชอบมานั่งเวลา
ไหนมี
นะ ชอบมานั่งเวลาปวดขี้นะครับเราให้ดูห้องกัน
กินสบายไม่มีนะมาก
ห้องนี้นะครับ
อยากจะถามเขาหรอก
โอเคเสร็จแล้วเราเอาไปวางก่อน เพราะว่าเราต้องใช้มือนะครับ ตอนนี้ ใช้มือถือกล้องอยู่
ก็นะ
อ๋อเข้าไป
ก็ไปอยากพระผู้ใหญ่เลย
นี่ครับ แล้วก็นั่งไปเลยครับ เคลียร์ไปก่อน แล้วก็นั่งเข้าไปครับ เมื่อเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวขอลดแสงก่อน เมื่อเราได้ที่แล้ว เราก็เปิด Ultimate Summon เลยนะครับ 5 4 3 2 1
ใหญ่คนที่มาดูที่ก็คือ หาตัวเล็ก
นี่ครับ เราก็ได้เป็น R แล้วครับ เยี่ยมครับ เอ้ย SR แล้วครับ เยี่ยมครับ High Succubus ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม